โทษพี่โทษ
อย่า
ซ้อม
ที่ผายญี่ปุ่นยิงโบ๊ะเลย
ลอง
ไปเป็นพี่เลี้ยงอีดีกว่า อีนู่นไม่มีพี่เลี้ยงอยู่ฝั่งนี้
เอา เอาทั้งหมดเข้ามา
นักมวยเข้า
สู้เขาหน่อยจ้าต้องถอด
ต้อง
พี่ฉัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มงคลถอด ถอดมงคลก่อนถอดมงคลก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มานี่มานี่สาริกา ถอดมงคล
แหมถ้าไม่มีเสื้อสีดำนะโอ้โห
พี่
มันระทึกเลย
ผมจะสู้ให้เต็มที่ไหมคะ ค่อยๆไหมคะ
ใส่มงคล
ไม่
ปี
เฮ้ยเดี๋ยว
ปีมานี่
นักมวยใส่กลับหลัง
กองเลย
มานี่เดี๋ยวถอด
เดี๋ยวพี่นี่ติดตลกนะเนี่ย
ปีก่อนแล้ว
เดี๋ยวถอดให้
พี่
เดี๋ยวตัดคะแนนนะ
มาใกล้ๆค่ะ เป่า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 ผมฉันหน่อยไหมคะ
เป่าเลยเหรอ
เป่าหน่อยไหมคะ
จะเล่นเลยหรือเปล่า
เป่าเป่าเลยไหมคะ
เฮ้ยนักมวยมึงนี่อยู่ร้านหมูกระทะไหน
ใช้ดอกบัวขี้
ตัวผู้
อ่ะ นะ นักมวยไหว้ครูนะฮะเพื่อสักการะครูบาอาจารย์
สู้หัวหน้าสู้เขา
ไปครูครับไปครูครับ
สามรองสามรอง สามรอง
ไปครูไปครูไปครู
เล่นแดงเล่นแดง
พักหน่อยพักหน่อย
โอ้
พักหน่อยกรรมการพักหน่อย
สามรอง
เมื่อคืนเกาหลียังไม่ได้จ่ายเลยนะบอล
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ขอกล่าวประวัติย่อๆของนักมวยฝ่ายน้ำเงินครับ
ครับผม
เขาคือองค์หญิงรัชนี ชกมาแล้ว35 ไฟ แพ้น็อก34 ไฟ อีกหนึ่งไฟแพ้คะแนน
ใจเย็นครับใจเย็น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 สาริกาอย่านอกเกมสิเดี๋ยวโดนแพ้ฟาวนะ
ไหนบอกนักมวยมึงด้วยอย่าเกเร สำหรับองค์หญิงรัชนีนะครับมี เงินใน ธนาคาร
ไปแล้ว
อีเหี้ย
เวทีพังหมดแล้วเนี่ย
นักมวยเหี้ยไม่มีการทรงตัวเลย
นักมวยกูจะไหว้ครู สำหรับองค์หญิงรัชนีมีเงินฝากในธนาคาร35 บาท นะครับมีลูกหมู2 ตัว
แน่แน่
ขอยิงธนูยิงธนู
อ๋อยิงธนูยิงธนู
มีเงินฝากในธนาคาร35 บาทมีลูกหมู2 ตัว โอ้โหจับได้ด้วย
นี่สุดยอด
โอ้
มากินเว้ย
โหเป็นไงฮะ
มากินเว้ย
รัชนีไม่ยอมนะฮะ
มันร้ายมากเลยพี่
เยอะเย้ยเยอะเย้ยเยอะเย้ย
ได้
ตายแล้วได้ไหม
อ่ะโอเคครับไปกูพร้อมแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
มับ
มาครับเดี๋ยวด้านหน้าครับ
มับมับมับ
ขอ
มับ
เช็คความเรียบร้อยขอไหน เดี๋ยวอีอะไรกัน
ไหนแดกน้ำไปกระท่อมไปมันจะคึกจังเลย
ไปเงินฟิตเหลือเกิน
ใส่กระจับจังไหนจับดิ
มับ
เดี๋ยว
กระจับใส่ป่ะ
มันเป็นหน้าเดียวครับ มึงเนี่ย นะฮะกติกานะฮะนะฮะอย่าสั่งก๋วยเตี๋ยวผัดมากินเข้าใจไหม
เกี่ยวที่อะไรก๋วยเตี๋ยวผัด ไม่เกี่ยวที่
ของกำลังขึ้นชื่อ
กรรมการกะโหลกกะลามากเลย
เอา ยกที่หนึ่งเริ่ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ชูป้าย
อ๋อชูป้ายชูป้ายต้องมีชูป้าย
โอ้โห
ไปถอดมงคลต้องถอดมงคลด้วย
โอ้
ว้าว หมีเอ้ยมึงเอ้ย
นี่ใครเนี่ยนี่ลูกกูเนี่ยโอ้
นี่คือเสียงระฆังนะถ้าเกิดได้ยินเสียงนี้คือหมดยก
ระวังลื่น
พร้อม
เดี๋ยว
เอาไงอะ
เป็นเวลาตี 2แล้ว
หาย
ระวังฟืนไฟ
หายก็นึกว่ารถขายไอติมเดี๋ยวก่อน
ถอดมงคลมงคลมงคล
มงคลยังไม่ถอดเลย
รถถอดดิ
พี่เลี้ยง
สู้เขาสู้เขา
นะโมนะมะอาอิอิรูปะนะปิตะปิอีตุ
หมดเลย
ให้กั้นใจด้วยกั้นใจอ่ะ
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
สู้นะสาริกา
เอาเสื้อเดี๋ยว
ถอดสิ
ถอดถอดถอด
สู้เขานะ
โหองค์หญิง
เมิร์ฟ
ฮะ
ขนจักรแล้ดำไปเลย
เมิร์ฟมึงช่วยบอกหนูหน่อยเถอะว่าทำไงมั่ง
ฮะ ได้ได้ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงนะ
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับถอดเสื้อครับ
ลุยนะยับซ้ายยับซ้ายยับขวา
อุ้ยพี่
พร้อมครับ
เห็นกล้ามของฉันหรือเปล่า
ไม่เห็น
เดี๋ยวองค์หญิงนี่แขนด้วยท่อนสูง
พร้อมครับพร้อมครับ
ขายังไงขาโต๊ะสนุกเลยนะ
ตัวนี้สะเทือนมากเลยนะ
เดี๋ยวพร้อมยัง
ฮะ
ยกที่หนึ่งครับ
สาริกาสู้เขา
ฝ่ายน้ำเงินหลอกล่อฝ่ายน้ำเงินหลอกล่อ ฝ่ายน้ำเงินทิ้งหมัดซ้าย ฝ่ายน้ำเงินทิ้งหมัดขวา ฝ่ายน้ำเงินตีศอกตีศอก ตีเข่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยอีตาย ไม่มึงทิ้งมันอีตาย
เดี๋ยว
ทิ้งมันให้มึงต่อยตาย
องค์หญิงไปดูลิเกคณะไหนมาบ้างพวกเนี้ย
ใช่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 
ฮะดูใครเล่นมาบ้างพวกเนี้ย
ไม่รู้กูดูตลกที่หน้าเหี้ย
ไอ้มามึงแน่เลย
นายเฮียมีใครจะตลกเอานอกจากกูนี่แหละ
ฮะ
พร้อมไหม
พร้อมครับไปต่อเลย ต่อเลย
องค์หญิงไม่ได้มีความเตรียมพร้อมเลย
จดจ้องครับจับตาเลยจดจ้องจ้องจดจ้องจ้อง
ครับ หมดยกที่หนึ่ง แยก
นั่ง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 ให้น้ำให้น้ำให้น้ำ
ให้น้ำพี่เลี้ยงให้น้ำ
ฉันยังไม่ทันทำอะไรเลยพี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
มา
นี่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 นะฟังนะมึงฟัง
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ได้
เพนสิองค์ท่านเพนต้องเพน
ต่อยหน้าต่อต่อยหน้า
กูถึงว่าอยากมาเป็นพี่เลี้ยง
ซ้าย
พัด
ฟังนะ
ต่อยหน้าเย็บเย็บเย็บขวาเย็บขวาแล้วออกซ้าย
พยายาม เข้าวงใน
ไม่เข้า
พยายามเข้าวงในเยอะ
เย็บซ้ายออกขวา
วันนี้เริ่มตีสองใช่ไหม
วงใน
ได้เลย
พยายามเข้าวงในเยอะ เล่นหนังเวลาพูดสอง
สู้เขาสู้
มึงแทนเมียมึงจังเลยได้เบิร์
เตะไม่ได้แล้วมั้งไอ้น้ำ
ไหน
พี่พัดหน่อยใช่ไหม
ได้ได้
ไอ้ที่น้ำไม่มีเลย เอาละขอโทษ โอเคครับ พร้อมครับพร้อมครับ พร้อมครับพร้อมกัน
อ่ะ เอามวยไฟแดงไฟเงินยกที่สอง
พี่ให้กำลังใจผมฉันด้วย
สู้เขาสู้เขาสายการสู้
ยกที่สอง
เอาแล้วครับเอาแล้ว ไปไปเอาไป ไป
โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เดี๋ยว
ฮะ
ไอ้ที่หมายทำเชี่ยอะไรจังเรา
อะไร
มึงนับเร็วในขนาดนั้น
เอากระตุ้งนับอย่างนี้ไง
มึงโกงอ่ะเดี๋ยวนี้ดูตอนนี้รับไปท้ายเป็นกรรมการ
นับช้าไง
มา
เออ
1 2 3 4 5 6 7 8ไหวเปล่า
ไหวไหม ไหวไหม
ช่วยนี้
เข้ามา
โอเค
โดนได้เปล่า
โอ้ โหตายแล้ว
ลงแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
สายการลุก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 ขึ้นลุกขึ้น
หนึ่ง
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ไหวเปล่า
เร็ว
สอ
พี่
ง
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ไหวเปล่า
ไหวไหม
สาม
ปิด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 สู้สู้
สี่ ห้า
ไอ้ที่นี่นับช้า
โอ้ เอา
หมดยก
ให้นะ
นั่ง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  สู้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 
ไหวไหมเลยค่ะพอได้พอได้
ทนนะทน
พยายามเข้าวงใน
ยกนี้เราเป็นต่อนะ
มันเล็กกว่าเราเยอะ
เราเป็นต่อ
เป็นต่อแล้วไหมคะ
มันเล็กเราเยอะไม่ต้องห่วงเลย
เราเป็นต่อเราเป็นต่อ
ผมฉันลูกเมื่อกี้นี่เป็นต่อแล้วไหมคะ
เราเป็นต่อเราเป็นต่ออีกเอายับยับยับ
ได้
เป็นเข่า
ไหวเปล่าไหวเปล่า
มันเล็กกว่ามึงเยอะ
ยับยับ
โอ้โหไม่เห็นไม่เห็น
สู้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 
อ่ะพี่เลี้ยงเอาออก พี่เลี้ยงออก
เดี๋ยวดิจัดขาแป๊บดิ อะไรต่อแดง54อ่ะ
ใครต่อ
อะไรต่อแดง54
มึงไม่เล่นน้ำเงินนี่หุ่นเขาได้เปรียบ
อย่าพยายามนะเตะซ้ายเตะหนัก โอ้โหอีเอ้
ตายแล้ว
นักมวยกูไม่มีทรงตัวเลย
ไม่ได้มีกู ตายแล้ว
ไอ้ที่หมายนางเจ้า
นักมวยข้างกูทรงตัวไม่ดีเลยกูย้ายค่ายเลยเนี่ย
มึงกอดอะไรเขามาปะเนี่ยฮะนี่ฮะส่วนตัวปะเนี่ยเรา
เอาพร้อมครับ
อ่ะ
พร้อมใช่ค่ะ
ยกสามชูป้ายครับชูป้ายก่อนชูป้าย
ชูป้ายชูป้าย
อ๋อ
ก่อน
ก่อนชูป้ายก่อนชูป้ายก่อน
ลืมเลย
ลืม
เอาเลยจูบไปยกสองไปไหน
ลืม
เอามึงไม่ออก
พร้อมครับยกสามแล้ว
สวัสดีครับระวัง
โอ้โห เดี๋ยว แตกครับพี่เลี้ยงแตกครับ
แต่เหี้ยอะไรไม่โดนหมัดเลย
เมื่อกี้โดนเข่าครับ
รอ
ดูดิ ดูบาดแผลก่อน
นั่ง นั่งเลยต้องนั่งแล้ว เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวนี่เฉียวศอกนี่ไง
เอาไง
เฮ้ย นิดเดียว
โอ้ห้ามเลือดห้ามเลือด โอเค
ไปครับไปครับไปครับต่อครับต่อครับ
สู้ยกที่สามต่อ
แตกครับแตกครับแตกอีกแล้วครับแตกพ่อมึงยังไม่ต่อยเลย
อะไร
แตกเหี้ยยังไม่ต่อยเลย
เถียงกรรมการไง
มา
ตัดคะแนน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 
แตกไหม
แตกไปดูบาดแผลก่อน
ไอ้เหี้ยแผลเก่า ไปครับไปครับ
ไหวหรือเปล่าไปถามพยาบาลด้วยนะ
ไปอยู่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 ครับไปไป
ชก แตกครับแตกครับแตกครับเมื่อกี้โดนหมัดขวาเข้าไปครับ
ยังไม่ต่อยแตกอีกแล้วเหรอ
แตกครับแตกครับ
โอ้โหทำไมแตกง่ายจัง หมัดลมมันคมมาก
แตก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  แตกก็ต้องทำอ่ะแตกอ่ะ แตกก็ต้องปล่อยแตก
หมอเช็คด้วยนะว่าไหวหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าแผลมันหนักมากเนี่ยมันอันตรายนะครับ
ไปครับโอเคครับไปต่อครับ
ได้ยังไงเนี่ย
ดูดิดูดิ
เดี๋ยวไอ้บ้า
อ่ะอีเหี้ยเอานวมไปรวมทำไมน่ะ
เอามือไปมัดแขน ไอ้ที่หมายแล้วองค์หญิงจะต่อยยังไงเล่า
เอาไปสู้ เอา เออไปต่อ เฮ้ยมือเปล่าแล้วเฮ้ย
โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วสาริกาสาริกา
แล้วนอกกติกา
ระวังตัวด้วยระวังตัวระวังตัวระวังตัว สาริกา สู้เขาสู้เขา
เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
สาริกาสู้เขา
ไปตบมันเอา
สาริกาสู้เขา
ไม่ห้ามแล้วปล่อยเลย ใครดีก็อยู่ไปเลย
ตีมา
โอ้โห องค์หญิง องค์หญิงเร็วๆยังไง